ค่ะ เราก็ปักมาเรื่อยๆนะคะ พอใกล้จะหมดด้ายแล้วนะคะ ใกล้จะหมดด้ายแล้ว เราก็ทำการซ่อนด้ายก่อนนะคะ เก็บด้ายแล้วก็เดี๋ยวมาต่อด้ายเส้นใหม่นะคะ นี่อันนี้ใช้ด้ายสองเส้นนะคะ เราก็ทำการซ่อนด้ายก่อน นี่เขาก็จะไม่เห็นรอยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าการซ่อนด้ายนะคะ นี่เก็บเศษด้าย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำการต่อเส้นใหม่นะคะ ต่อด้ายเส้นใหม่ เวลาพี่ๆปักไปเนี่ย พี่ๆคอยดึงตรงนี้ไม่ให้มันริ้วนะคะ ถ้าพี่ๆดึง ดึง ดึงตึงเกินไปเนี่ย จะเกิดรอยริ้วนะคะ จะเกิดรอยริ้วแน่นอนนะคะ เราต้องพยายามผ่อนคลายมือไม่ให้ ไม่ให้มือตึงเกินไปนะคะ อันนี้เข็มเนี่ยเขาจะสนเข็มง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ที่สนเข็มนะคะ รูเขาจะใหญ่เหมาะสำหรับผ้าที่หนานิดนึงนะคะ นี่ขมวดปมแล้วนะคะ ต่อไปเอามานี่ค่ะ เปิด เปิด เปิดผ้าขึ้นชิ้นหนึ่ง แล้วก็สอด สอดเข็ม แทงเข็มขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ชิ้นข้างหน้า เท่ากับเส้นที่เรา เท่ากับเส้นที่เราปักนะคะ เสร็จแล้วก็แทงเข็มลงไป แล้วให้เข็มมาโผล่ตรงนี้ค่ะ มาโผล่ตรง ตรงช่องที่เราจะหยุดนี้นะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ หัวช่องของสุดท้าย เพื่อที่เป็นการเชื่อม เชื่อมรอยต่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ เห็นไหม สองเส้นตรงนี้ค่ะ จะเป็นหัวเชื่อมนะคะ แล้วก็เราก็แทงเข็มลงมาใกล้ๆกัน แล้วเสร็จแล้วก็ตวัดด้ายลงมาต่อเข็มไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะไม่เห็นรอยต่อแล้ว เนียนไหมคะ นี่ค่ะ คือไม่เห็นเลยว่าจะเป็นรอยต่อของด้ายนะคะ นี่ เดี๋ยวธัญญาให้พี่ๆดูนี่ว่า อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เราจะแทบไม่เห็นรอยต่อเลย เหมือนกับใช้ด้ายแค่เส้นเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีอีกอย่างหนึ่งที่ธัญญาอยากจะแบ่งปันให้พี่ๆเนาะ การทำงานมันต้องมีเทคนิคนะคะ เพราะว่าทำไปฝึกไปเราเจอปัญหาเราจะแก้ยังไงไม่ให้เกิดปมนะคะ ให้ด้ายเขาต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ มองไม่ออกเลยว่าใช้ด้ายต่อกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ตรงหูนี้จะค่อนข้างยากนิดนึง เราจะต้องเอ่อควบคุมตรงหัวมุมของหูแมวนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ถ้าปักไปเรื่อยๆ มันจะเกิดช่องเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ค่อยๆเบามือนิดนึง มันจะเหลือทางแคบแล้วนะคะ เวลาปักปักไปเนาะพี่ๆ มันจะเจอทางแคบแบบนี้นะคะ อย่าปักแรงนะ ปักแรงหูแมวจะขาดเลยนะคะ แล้วก็อย่าปักเบาจนเกินไป น้ำหนัก น้ำหนักมือให้พอดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตวัดให้เขานะคะ อ่า เข้ามุมนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆทำไปนี่ค่ะ ตัวแหลมๆนี่ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวถ้าถึง ถึงจุดของเขาเดี๋ยวเราค่อยตวัดเขามาแบบนี้นะคะ นี่ก็แทงเข็มที่รูเดิมอยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงเขาตรงนี้เข้ามา หูเขาอาจจะไม่แหลมเหมือนที่เราวาดนะคะ นี่ค่ะ เราค่อยๆดึงเข้ามาเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาตามเส้นนะคะ มาตามเส้นทางเลยนะคะ เราก็ตวัดมาแบบนี้นะคะ หัก หักมุมนะคะ นี่ค่ะ หักมุมเขานะคะ แบบนี้ค่อยๆหักมุม อันนี้ก็สำคัญนะ จุดนี้นะคะ จุดตรงหูนี่ก็สำคัญนะ เราค่อยๆเรียง เรียงได้ แล้วก็กดเวลาดึงด้วยนะคะ พยายามอย่าซ้ำรูเดิมนะคะ เพราะว่าผ้าค่อนข้างบาง เดี๋ยวผ้าจะขาดนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ตรงเนี้ยคือจุดไฮไลท์เลยตรงหูเนี่ยค่ะ หูเล็กๆเนี่ยค่ะ คือจะสวยไม่สวยก็จะอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วเนื่องจากเข็มรูใหญ่นะคะ พี่ๆอาจจะใช้เข็ม หัวทองที่ธัญญาแถมไปก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าใช้เข็มเล่มใหญ่เขาจะเกิดรูใหญ่ ถ้าเราดึงตึงเกินไปเนี่ย ผ้าก็จะขาดนะคะ นี่เราต้องมีน้ำหนักมือที่แบบว่าพอดีนะคะ นี่ค่ะ ก็พยายามจัด จัดได้ จัดผ้าให้พอดีกันด้วยนะ เวลาเราปักไปเนี่ย ผ้าก็จะเคลื่อนตัวนะคะ เราก็พยายามจัด แต่ด้ายเขาก็จะควบคุมให้อยู่ในที่แบบพอดี อันนี้เราเรียกว่าเก็บริมไม่ให้ริมรุ่ย พอเจอรุ่ยแบบนี้เราก็ตัดออกได้นะคะ หรือว่าจะมาแต่งเล็มทีหลังก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆปักไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆปักไป บางเส้น บางช่องอาจจะใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เป็นไรนะ เพราะงานศิลปะเราใช้ฝีมือ มือยังไม่เท่ากันเลย ห้านิ้วนะคะ นับประสาอะไรกับฝีเข็มอาจจะใหญ่บ้างเล็กบ้าง มันคือเสน่ห์ของงานศิลปะนะคะ นี่ค่ะ คนรับและคนทำขอให้เข้าใจนะ มันไม่เป๊ะเหมือนใช้จักรเย็บหรอกค่ะ ใช้มือเนาะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นเสน่ห์ของงานฝีมือนะคะ
ค่ะเมื่อเราปักมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วนะคะ พอใกล้จะสุดทางนะคะ เราต้องเว้นช่องที่จะ
ใส่โพลีนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาของน้องแมวก็เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆปักมาเรื่อยๆ เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาตัดเล็มทีหลังนะคะ นี่ค่ะ อย่าดึงตึงมากนะคะ ถ้า ถ้าเราปักตึงมากเนี่ย ตรงนี้เขาจะริ้วนะคะ แต่อันนี้เขาจะไม่ริ้วเนาะ อ่า เหลือช่องนิดนึงนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่โพลีลงไปนะคะ นี่โพลีเราก็กะเอาว่าอยากได้แมวอ้วนขนาดไหน แต่ว่าอ้วนเกินไปมันก็จะเปะ หน้ามันก็จะบวมเกิน มันจะพองเกินก็จะไม่สวย ก็คือกะให้ขนาดพอดีพอดีนะคะ บางคนก็จะใช้ตะเกียบก็ได้นะคะ ตะเกียบเอาไว้ เอ่อ ดันโพลีเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ที่สำคัญตรงหู หูนี่โพลีเขาเข้าไม่ถึงหรอกค่ะ เราก็เดี๋ยวค่อยตกแต่งเอา มันก็จะมีเทคนิควิธีนะคะ นี่ ต้องการให้หน้าอ้วนเป่งขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน นี่ธัญญาก็จะใช้วัสดุอุปกรณ์ใกล้มือก็จะเป็นปากกา นี่ค่ะ ใช้ปากกาเนี่ยค่ะ ดันไป ดันไปตรงหูน้อง นี่ แล้วก็เดี๋ยวเติมโพลีอีกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดันโพลีเข้าไปแบบนี้ บางคนถ้าไม่มีโพลีก็จะใช้เศษด้ายเศษผ้านะคะ แต่ว่าทรงเขาไม่ค่อยสวย ถ้าใช้เศษผ้าเนี่ย ความจริงเอา เอาวัสดุเหลือใช้ยัดไส้ได้ต้องเอาผสมกับโพลีนะ ถ้าธัญญาลองเอาเฉพาะเศษผ้าใส่ทรงเขาไม่สวย มันจะแข็งแล้วมันจะนูนขึ้นมานะคะ เพราะผ้าจะแข็งนะ ถ้าเราเอาโพลีเนี่ยทรงเขาจะสวย อ่ะ ต่อไปเราก็อ่า คัตเวิร์กต่อไปเรื่อยๆ ปิดรูเขาแล้วค่ะทีนี้นะคะ เป็นขั้นตอนของการที่เราจะปิดรูของเขาแล้วนะคะ หลังจากที่เราใส่โพลีลงไปเนาะ เราก็ค่อยๆสอยมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดรูตรงนี้แล้วให้เขาเรียบเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อ่า อันนี้ไฮไลท์อีก จุดหนึ่งนะคะ จุดใกล้จบแล้วนะคะ เราก็นี่ทำการปิดรูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าพี่ๆดึงตึงเกินไปเนี่ย ตรง ตรงช่วงรูเนี่ยเขาจะโผล่ขึ้นมาเยอะนะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักมือนะคะ เราควรที่จะกะให้พอดีพอดี เบานิดนึง ไม่ตึงมากเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆปักไปทีละนิดทีละนิดนะคะ อันนี้เราจะปิดรูแล้วนะคะ ขอตัดนี่ก่อน นี่ อันนี้เป็นการเก็บริม รับรองว่าไม่มีการโผล่แน่นอน แข็งแรงมากนะคะ นี่ ไม่ต้องใช้จักรแต่อย่างใดนะคะ อันนี้เป็นน้องแมวปักมือค่ะ นี่ค่ะ เกือบเป็นรูปร่างแล้วนะคะ รูปร่างเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการตกแต่งหน้าให้น้องเขานะคะ จะเอาแมวยิ้มหรือแมวโกรธได้หมดเลยนะคะ จะแต่งให้เขาเป็นยังไงอยู่ที่เราจะกำหนดดีไซน์ของเขานี่ค่ะ แมวของเราจะไม่ย่นนะคะ อาจจะเบี้ยวนิดหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร มันคือศิลปะค่ะ พี่ๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ศิลปะเขางานฝีมืองานศิลปะเขาจะไม่เป๊ะเหมือนเครื่องจักร อย่าไปกังวลตรงนี้นะคะ เริ่มทำใหม่ๆ อย่าถอดใจนะ มันจะเบี้ยวนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆเนาะ ค่อยฝึกไปเดี๋ยวก็จะสวยเองนะคะ นี่ อันนี้เรียบร้อยแล้วเราเก็บได้นะคะ นี่ แล้วก็มาตกแต่งเก็บริมตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเหลือขั้นตอนตกแต่งน้องนะคะ นี่ อันนี้ไม่พองมากเกินไปนะคะ ต่อไปเราก็จะตกแต่งวาดน้องแมวค่ะ ต่อไปนะคะ เราทำการวาดน้องแมวนะคะ นี่ค่ะ วาดตาให้เขา อืม อาจจะเบี้ยวนิดนึงไม่ตรงกึ่งกลางก็ได้นะคะ แล้วแต่ นี้จมูกนะคะ อันนี้ปากของน้อง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนวดของเขา พยายามอยู่ให้อยู่ใต้ตานะคะ แล้วก็อันนี้ส่วนนี้จะเป็นหู หูเราจะปักทึบ ทุกทีธัญญาจะซื้อซื้อดอกมาทำนะ อันนี้ก็คือทำให้เป็นคลาสสิกที่สุดนะคะ นี่เรา <coughs> ขออภัยนะ เราวาดคร่าวๆเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปักทำการปักนะคะ ใช้ได้เส้นเดียวนะ ตกแต่งหน้าให้น้องเขา อ่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันอีกเลยค่ะ